สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม งวดที่แล้วครับ 09 09 เลขอาจารย์นิรนามครับ มื้อนี้ให้ต่องวดอีกครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม เบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ช่องบ่าวหน่องเป็นเพียงแนวทางนะครับ พ่อเพิ่นก็ฝากบอกว่าให้ทุกคนลองพิจารณาเอา มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจ หรือมักตัวใดก็ให้ซื้อไว้ เดี๋ยวมันสิอั้นก่อน พอไปหาลอตเตอรี่ไว้ มักตัวใดซื้อไว้ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้เฮาก็กำหนดให้บ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็คือว่าล่ะครับ คือพ่อลาวว่านั่นล่ะ มันอยู่ที่โชคและดวงของแต่ละคนนะครับเนาะ บางเทื่อเลขอาจสิเข้า บางเทื่อเลขอาจสิบ่เข้า มันก็เป็นไปได้ครับผม งวดนี้เฮาก็มารับโชคกันต่อ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นเสียดายอยู่ เข้าแค่สองตัว มันเข้าสองตัวบนครับ โอ้ สองตัวล่าง 09 แล้วเพิ่นก็ฝากมาบอก ว่าดีใจนำทุกคนที่ได้โชค เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าบ่าวหน่องก็ดีใจนำคือกัน เพิ่นว่า บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือว่าแล้วเนาะพ่อเนาะ ว่าซั่น ช่วงนี้ฝนตกครับ ถืกฝนมา 2 วันแล้วครับ ไปนั่งอยู่ศาลแม่ฮันนี่ ถืกฝนมา 2 มื้อแล้วครับ จากคนเสียงแหบอยู่แล้ว บัดนี้แฮงแหบเข้ากว่าเก่าอีกบัดนี้ โอ้ย ก็ยังว่าวาสนาเนาะ คนขี้ร้ายแฮงว่าใดแฮงตื่มขี้ร้ายเข้าไปอีก ขี้ร้ายบ่พอแล้วเสียงแหบอีกต่างหาก บ่าวหน่องไปศาลแม่ฮันนี่ บ่าวหน่องไปตามตัวเลขครับ ของเจ๊เสื้อแดง เดี๋ยวได้ตัวใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิอัดคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ เพิ่นมาแล้วครับ เพิ่นมาธุระ เพิ่นก็เลยแวะมาไหว้แม่ จะได้กันมารับโชคไปนำกันคือเก่า มื้อนี้ครับ เลขอาจารย์นิรนามให้มาคือเก่า เบิ่งเอา พิจารณาเอา แต่ว่าเพิ่นให้มาก็เขียนมาให้แปลกๆอยู่ เขียนมาให้แปลกๆอยู่ บ่าวหน่องว่า คำว่าบวก 5 ของพ่อนี่คือหยัง เดี๋ยวอธิบายคำที่เพิ่นเขียนมาให้คือบวก 5 ลาวก็บอกว่า บวก 5 เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลข 5 เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง เผื่อมัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เผื่อมัก มันเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นให้มาคือเก่าครับ ให้มาสาม ให้มาหกโตคือเก่า เจ็ดโตคือเก่า แต่ว่าเลข 5 นี่ เผื่อเลือก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เผื่อเลือก นี่ครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม อาจารย์นิรนามครับ งวดที่แล้วเข้า 09 ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ให้มา เพิ่นให้มา 6 เพิ่นให้มา 6 มา 9 <laughs> เพิ่นให้มา 6 เพิ่นให้มา 6 มา 9 มา 8 แล้วก็ 3 3 อยู่ตรงกลาง งวดนี้ 3 อยู่ตรงกลางครับ ถามว่ามี 0 บ่ มี 0 อยู่ขอบ มี 4 มี 7 มี 0 เพื่อมัก แล้วก็ 5 เพิ่นบอกว่า 5 นี่เพื่อเลือก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ 5 นี่เพื่อเลือก เพิ่นว่า จักสิว่าเพื่อเลือกจั่งใดก็ลองพิจารณาเอาแล้วกันครับผม เพื่อมักหยัง มัก 58 50 57 53 59 56 54 ก็แล้วแต่ผู้มักครับผม หรือสิจับสามโตใส่ก็ได้ จั่งซี้นะ คำว่าเพื่อเลือกของเพิ่น แต่บางคนก็มัก 93 39 36 37 34 38 30 ก็แล้วแต่ผู้มักครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องก็พยายามหาตัวเลขมาให้ทุกคน ให้ได้เบิ่ง ให้ได้เห็น เพื่อเฮาสิได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับ พ่อเพิ่นก็ฝากมาว่า ซื้อตามกำลังนะครับเด้อ ซื้อเลขตามกำลัง เพราะว่าช่องบ่าวหน่องนี่เป็นช่องแนวทาง ตัวเลขอาจจะหลาย บ่แม่นว่าลงทุกคลิป ก็บ่แม่นว่าสิให้ซื้อตามทุกคลิป ให้พิจารณาเอา บางคลิปเลขมันอาจสิตรงกัน บางคลิปเลขมันเหมือนกัน เฮาก็พิจารณาเอา งวดนี้เฮาก็จั่งมารับโชคไปนำกันอีกคือเก่า คันสิซื้อทุกโตก็คงสิบ่ไหว กะซั้นเพิ่นบอกว่ากะซั้นก็ลงตัวเดียวติ ลาวว่า คลิปละโตไปเลย มันจั่งสิบ่หลาย ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นให้มาจั่งซี้ บ่าวหน่องก็เลยถามเพิ่นว่า พ่อ งวดนี้สิมีโค้งสุดท้ายบ่ เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวรอไปปลาย รอพระสอง เพิ่นว่า ถ้าอยากได้โค้งสุดท้ายต้องรอพระสอง พระแรกเอาตัวนี้ไปก่อน เอาเลขตารางไปจับ ลุ้นโชคลุ้นดวงของเจ้าของก่อน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าส่วนเลขสิ อัน เลขไอ้หยังละ โค้งสุดท้าย เฮาจั่งมาว่ากัน เฮาจั่งมาว่ากัน เพิ่นว่าจั่งซี้นะ อันนี้ครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับ เอาไว้โดนบ่ได้ ถือไว้โดนบ่ได้ครับ แต่ว่าเราสิค่อยถือค่อยลงค่อยถือ เพราะว่าอันมัน AI มันจับครับผม นี่ครับ ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่งครับ แคปไว้ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็แคปไว้ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้วิ่ง 6 กับ 3 เพิ่นมักเด้ พ่อเพิ่นมัก 6 กับ 3 งวดนี่ มักแฮงคือ 6 กับ 3 ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง เพิ่นว่าลองเบิ่ง ลองพิจารณาเอา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงของเฮาล่ะครับ เพิ่นก็บอกว่า เดี๋ยวโค้งสุดท้าย เดี๋ยวเฮาจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เพื่อได้รับโชคไปนำกัน งวดที่แล้วเสียดายอยู่ งวดที่แล้วเสียดายอยู่ เข้าตัวเดียว แต่ถามว่าเพิ่นได้เลขมาบ่ 72 เพิ่นได้เลขมาครับ พ่อเพิ่นได้เลขมา แต่ว่าเพิ่นบ่เห็นกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นก็เลยบอกบ่ทัน เพิ่นก็ฝากมาขอโทษ เพิ่นก็เลยว่างวดนี้คันได้มา ลาวสิฟ้าวเอามาให้ ลาวเอามาให้มื้อ ลาวได้มานั่น ก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง แต่มื้อเลขออกนั่น มื้อวันที่ 1 น่ะ บ่าวหน่องบ่อยู่ เลยบ่ได้เห็นกัน ลาวก็บ่ได้มาฝากผู้ใด ลาวก็ว่าคันเอามามันก็สิบ่ทัน ลาวว่า ก็บ่เป็นหยังพ่อ บ่เป็นหยัง บ่ต้องเสียใจดอกว่าซั่น จั่งเอาใหม่เนาะ เพิ่นว่าสิ ได้ครับผม นะ เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ เลขอาจารย์นิรนามครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 ครับผม เลขตารางเพิ่น บ่าวหน่องซื้อไว้แล้วก็มีครับ บ่าวหน่องซื้อไว้แล้วก็มี ซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว แต่ว่าได้บ่ทันหลายครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ บ่าวหน่องได้มา บ่าวหน่องก็เอาไปไว้ใต้ฐานปู่สวง พระบูชา เอาให้หลวงปู่เหยียบไว้ให้ครับผม นี่ครับ เพราะว่ามันเป็นความเชื่อของบ่าวหน่องเนาะ <laughs> นี่ครับ เลขอาจารย์นิรนาม ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง พ่อเพิ่นมักวิ่ง 6 กับ 3 ครับ ลองจับคู่เบิ่งครับ จับสองโตก็ได้ หรือสิจับสามโตก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก ถ้าผู้ใดมักใส่เลขสามโตก็เจาะเลยครับ เจาะเอา เน้นเอา แต่ถ้าผู้ใดมักเลขสองโตก็เจาะเอา แต่บ่าวหน่องมักเด้อ ยังบ่ถิ่มเลย 079 นี่บ่าวหน่องยังบ่ถิ่ม 079 บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเลยครับ เพราะว่ามันเป็นเลขฝันของบ่าวหน่องที่ว่าฝันเห็นกบ แต่ว่าบ่าวหน่องถืก 09 บ่าวหน่องซื้อแต่ 09 แต่ว่า 079 บ่าวหน่องก็ซื้อ บ่าวหน่องก็แตกออก บ่าวหน่องยังตามอยู่ครับ 079 บ่าวหน่องยังตามอยู่ ถ้าผู้ใดมักก็ซื้อไว้ แต่ผู้ใดบ่มักก็ผ่านได้ครับ บอกไว้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิอัดคลิปหน้าให้อีกเทื่อนึง ว่าบ่าวหน่องมักตัวใด แต่ว่าบ่าวหน่องซื้อไว้แล้วก็คือ 079 079 ที่บ่าวหน่องซื้อไว้แล้ว จั่งใดงวดนี้เฮาก็มาตามกันต่อครับ คิดสิ่งใดให้สมหวังดังปรารถนานะครับ อ.นิรนามเพิ่นก็ฝากห่วงใยทุกคนนำ เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าฝนล่ะ ก็ให้รักษาสุขภาพเจ้าของนำ เพิ่นก็เจ็บออดๆแอดๆคือกันล่ะครับผม ในภาษาผู้เฒ่าเนาะ แต่ว่าก็ยังแข็งแรงอยู่ แต่ก็ถามว่าเจ็บออดๆแอดๆบ่ ก็มีคือกันครับ โรคผู้เฒ่าเนาะ จะได้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนา 66 เดี๋ยวเจอกันอีกเทื่อหนึ่ง โค้งสุดท้ายของอาจารย์นิรนาม สวัสดีครับ